ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มอีกแล้วครับเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามลาวพัฒนาของปู่ห้าเจ็ดแปดเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อวันจันทร์เนาะพี่น้องวันจันทร์ที่สิบสองกุมภาพันธ์หกเจ็ดครับลาวพัฒนาออกเจ็ดสองเจ็ดสองหนึ่งห้าครับส่วนเลขล่างก็ออกเจ็ดสองนะพี่น้องเนาะงวดงวดใดล่ะพี่น้องงวดวันจันทร์บ่เหรอโอ้โอ้งวดวันศุกร์ครับงวดวันศุกร์มันออกสองห้าหนึ่งแม่นบ่ครับครับมาวันจันทร์มันมาออกสองหนึ่งห้า <laughs> กลับกันไปกลับกันมาอยู่พี่น้องครับครับของปู่ห้าเจ็ดแปดงวดที่ผ่านมากะเข้าตะเลขวิ่งเนาะพี่น้องครับปู่ให้มาบนล่างวิ่งโลดเจ็ดกับแปดเจ็ดกับแปดกับมาเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะครับแต่ว่าจับคู่เจ็ดสามเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์พี่น้องออกเจ็ดสองเสียดไปแต้มหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะครับเอามื้อนี้พ่อแต้มพามาตามต่ออีกนะครับไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะลาวพัฒนาปู่ห้าเจ็ดแปดนะครับ ครับบนล่างวิ่งรูด หกกับเจ็ดนะครับ ครับปูเน้นให้ที่เจ็ดได้อพี่น้อง ครับมาเบิ่งปูจับคูนะครับ หกสอง หกสี่ หกแปด ครับ หลักเจ็ดพี่น้อง เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดแปด นะครับ ครับบานี้ส่วน ครับปูพเนียนให้ที่ติดติดเจ็ดพี่น้อง ครับกันกันล่องๆไว้เด้อพี่น้องเด้อ หกสี่หกแปดนะครับ ก็ซ้ำกับเบิดกูตัวเนาะพี่น้องเนาะเลขกับบ่หลายหางนะครับ เอามักตัวใดเฮาก็พิจารณาเบิ่งเอาเนาะพี่น้องเนาะ ครับก็มีกันเบิ้ลนะครับเด้อ สองสอง สี่สี่ แปดแปดนะครับ ต่อเจ็ดสองออกเลยเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าออกแล้วก็ออกได้คือเก่าแล้วว่าเนาะพี่น้องเนาะบ่แน่นอนคือยังบ่ เลขบนนะครับ มาแล้วยังมาอีกได้ ครับ ครับก็มีแค่นี้นะครับเนาะของปู่ห้าเจ็ดแปดนะพี่น้อง ครับเอาวันพุธที่ สิบสี่กุมภาสองห้าหกเจ็ดนะครับเนาะลาวพัฒนาปู่ห้าเจ็ดแปด ครับบนล่างวิ่งรูดหกกับเจ็ดเน้นที่เจ็ดนะครับ ครับจับคู่กับหกสองหกสี่หกแปด เจ็ดสองเจ็ดสี่เจ็ดแปด ครับเน้นเน้นที่เจ็ดสองเจ็ดสี่เจ็ดแปด ส่วนหกสี่หกแปดก็เป็นตัวกันตัวรองน้ำได้พี่น้องเด้อ ครับส่วนกันเบิ้ลเนาะครับเนาะสองสองสี่สี่แปดแปดนะครับ เอาหัวนี้ปังปังเด้อปูเอ้ย เอฟ ซี ก็สิได้โศกๆมันๆกันเนาะครับเนาะ ครับ แต่ว่าอย่าลืมนะพี่น้องเด้อมักชอบตัวใดเฮาก็อย่าลืม กลับตัวไว้นำเนาะครับเนาะ ครับมันก็เทื่อมันเป็นตัวกลับนะครับ ครับพ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่ห้าเจ็ดแปดเนาะครับเนาะที่ให้แนวทาง ลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ครับฉะนั้นแล้วพ่อแต้มก็ขออวยพรขอให้เข้าขอให้แตกปังๆเด้อ เข้าตรงๆเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแด่เนาะครับเนาะ ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีอายุมั่นขวัญยืน ครับทำมาค้าขายสิ่งใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง ครับทำการทำงานก็ขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรงเนาะพี่น้องเนาะ ครับที่สำคัญก็คือโชคลาภนะครับ เอาขอให้โชคๆมันๆให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนเนาะครับเนาะ ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ ครับเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม